ดีค่ะ สวัสดียามเช้าค่ะ แดดเต็มฟ้าเลยค่ะพี่น้อง ชมไม้มงคลสวยๆค่ะพี่น้อง พี่น้องว่าต้นนี้ยัง ดูใบเขา พี่น้องว่าต้นหยัง มันโซ่เก้าชั้นบ่พี่น้อง นั่นบ่จ้า ได้น้ำฝนงามงามพี่น้องดูใบเขา โซ่เก้าสั้นพี่น้องเอ้ย ด่างทับทิมชมพูค่ะพี่น้อง น่ะ เบิ่งดูแมงใหม่น่ะ เงือดบ้งเอาออกได้นะพี่น้องใบอันนั้นใบปักย่อหล่นใส่ โอ้ บ้งอันนั้นแมงคา ได้อีกต้นหนึ่งพี่น้องเห็นไหม เห็นอีกต้นหนึ่งบ่คะ ตัวนี้ด่างไอ้นั่นเขียวมิ้นอันนี้นะ เขียวมิ้นเขียวอ่อนๆนะพี่น้องต้นนี้เขียวมิ้นอ่อนๆได้พี่น้อง ใบแรก5 ปีแล้วพี่น้องยังบ่ร่วงเลยเห็นไหม ใบแรก5 ปีแล้วนะเนี่ยยังไม่ร่วงเลย พูดน่ะ สมบูรณ์มากเลยพี่น้องเอ้ย ยังไม่แก่เลยยังเขียวๆอยู่เลยเห็นไหม เป็นปลายนิดเดียว ต้นนี้ก็งามค่ะพี่น้อง ต้นนี้ก็ด่างชมพู สวยบ่ ไม่เสียแรงที่เราสั่งมาไกล ด่างสวยค่ะพี่น้อง บ้งกิน ฝนตกบ้งขึ้นมา หอยหอย หอยขึ้นมากิน ต้องเอาออกดิพี่น้องพุ่นนะใบย่อน่ะ ใบย่อหล่นใส่แล้วเขาก็มีความชุ่มชื้นแล้วไปนี่ห้าก็ออกโอ้หมด เอาแป้งมาเอาแป้งหมามาใส่ เอาหมดเอาหยังก็เอาไอ้นั่นมาใส่ เอาซอกพี่น้องหักซอกเด้อหักซอกมุนๆใส่เลยหมดนี่ บ่ได้ดินี่ เห็นบ่ โอ้หมด เอาออกบ่ให้มันมีพส้นได้พี่น้อง นั่น นั่น เอาซอกมาใส่กันเด้อ เอาซอกมามุนๆเบิ่งดูนี่เบิ่งดูเบิ่งดูนี่ เห็นบ่พี่น้อง ตัวอะไรเอ่ย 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 เก็บออกมั่ง รกมากเลย รกมากเลย อ่ะ หอย หอย หอยทาก เอาซอกมาใส่ต้นอันนี้กันพี่น้อง ใบเขาสวยงามดีเว้ย ต้นใหญ่ ต้นใหญ่บ่พี่น้อง งามบ่ งามเนาะค่ะเนาะ สองคู่กัน ปลูกต้นเดียวก็บ่อยากปลูกพี่น้อง อยากให้เขามีคู่ก็เลยไปเอาซื้อมาใส่เป็นคู่กัน ยกกระถางมา ตัวนี้ยกกระถางมาเลยตัวนี้ ตัวนี้นี่เขาแพ็คมาเป็นตุ้ม เขามาปลูกเอา ใบบักยอหล่นใส่ แล้วก็หอยขึ้นมาอยู่ เอาออกแล้วก็เอาน้ำมาล้างออกพี่น้อง บ่มีสายยางมาสีดก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวคลิปไว้แค่นี้ก่อนจ้า สวัสดีค่ะ มือเปื้อนเลยพี่น้อง